วันนี้ DISAYA Property จะพามาชม Condo เมโทรโพลิสสำโรงอินเตอร์เชนจ์ห้องขนาด สามสิบสองจุดห้าแปด ตารางเมตร อยู่ที่ชั้น ยี่สิบสาม อาคาร A หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และ หนึ่ง ที่จอดรถ หันทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
แดด
ไม่ส่องและวิวดีมากๆเลยค่ะ โดยภายในห้องตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ มีทั้งแอร์ ตู้เสื้อผ้า built-in ที่นอน และโต๊ะเครื่องแป้ง นอกจากนั้นในครัวยังมีเตาและเครื่องดูดควันให้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ซึ่งคอนโดแห่งนี้สะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางมากเลยค่ะ
โดยสามารถลงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สำโรงเป็นจุดเชื่อมต่อ
ซึ่ง
interchange ของรถไฟฟ้าสองสาย นั่นก็คือรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียว ส่วนต่อขยายแบริ่งและสมุทรปราการ
ช่วง
และรถไฟฟ้า
และ
บี ที เอส สายสีเหลือง ลาดพร้าวสำโรงแห่งนี้อยู่ใกล้กับ
โดยคอนโด
Imperial World สำโรงเลยค่ะ และยังเดินทางสะดวกสบายไม่ว่าจะทางปู่เจ้าสมิงพราย
ไม่
หรือสะพานภูมิพล นอกจากนั้นยังใกล้เมกะบางนาด้วยนะคะ แอบกระซิบนิดนึงค่ะ ผลกระทบจาก earthquake ที่ผ่านมา คอนโดแห่งนี้ถือว่าได้รับผลกระทบน้อยมากๆเลยค่ะรอย
มา ค่ะ
crack รอยอะไรต่างๆ แทบจะไม่มีถือว่าตัวโครงสร้างค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่สนใจคอนโดแห่งนี้นะคะ
ถือค่ะ
สามารถทักแอปเขียว at sign DISAYA Property เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ